เคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงไปได้ไกล ทั้งที่อายุน้อยกว่าหลายปี พวกเขามีอะไรที่คนทั่วไปมองไม่เห็น หรือเขาแค่โชคดีกันแน่ ความจริงคือ พวกเขามีนิสัยที่เหมือนกันอยู่ห้าอย่าง ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่เงินทอง แต่คือความลับเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณกำลังตามหาความสำเร็จเร็วขึ้น นี่อาจเป็นคำตอบที่คุณรออยู่ก็ได้ ข้อแรก รู้จักใช้เวลาให้คุ้มค่ากว่าคนทั่วไป คนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย มักจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาไม่เคยมองว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีเหลือเฟือ แต่กลับมองว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในทุกช่วงนาทีของชีวิต ในขณะที่คนส่วนใหญ่ ใช้เวลาผ่านไปวันๆ ด้วยความรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยทำ หรือยังมีเวลาอีกอีก คนกลุ่มนี้จะคิดเสมอว่า ถ้าเขาไม่เริ่มตอนนี้เวลานี้ เขาอาจไม่มีโอกาสทำมันอีกแล้วก็ได้ ไม่ใช่เพราะโลกจะพัง หรือเขาจะตาย แต่เพราะจังหวะดีๆอาจไม่กลับมาอีกเลย พวกเขาจึงไม่ได้ใช้เวลาแค่เพื่อทำให้ผ่าน แต่ใช้เวลาเพื่อสร้างบางอย่าง ที่ส่งผลต่ออนาคตข้างหน้า ในโลกที่ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ใครมีเวลามากกว่าใคร แต่อยู่ที่ใครใช้เวลาแบบตั้งใจจริงจัง และไม่หลอกตัวเอง คนทั่วไปมักพูดว่า ขอพักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วค่อยลุย หรือยังไม่ถึงเวลาก็เลยยังไม่ต้องรีบ ฟังดูเหมือนเป็นเหตุผลที่ดี แต่จริงๆแล้ว มันคือการเลี่ยงไม่เผชิญหน้ากับความจริง หรือการใช้ข้ออ้าง ให้ตัวเองรู้สึกไม่ผิดมาก กับการยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย คนบางคน ติดกับดักของการคิดมาก วางแผนและฝันมากเกินไป แต่ไม่เคยเริ่มจริงๆ สุดท้ายก็หมดเวลาไป กับความรู้สึกเหมือนยุ่ง เหมือนพยายาม ทั้งที่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรออกมาเลย การใช้เวลาให้คุ้มค่ากว่าคนทั่วไป ไม่ใช่การทำงานหามรุ่งหามค่ำ หรืออดหลับอดนอนเพื่อทำมากกว่าคนอื่น แต่คือการรู้ว่า เวลานี้ควรใช้ทำอะไร จึงจะสำคัญที่สุด การเลือกทำสิ่งที่มีคุณค่ากับเป้าหมายระยะยาว แทนที่จะไถมือถือ ดูซีรีส์ หรือเลื่อนเวลาเริ่มต้นออกไปอีกวัน พวกเขารู้ว่า เวลาที่ใช้ฝึกทักษะเล็กๆทุกวัน จะกลายเป็นความได้เปรียบมหาศาลในอนาคต และถึงจะเหนื่อย จะเบื่อ หรือจะยังไม่เห็นผลตอนนี้ ก็ยังเลือกที่จะทำต่อไป เพราะพวกเขารู้ว่า ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการทำครั้งเดียว แต่มาจากการใช้เวลาทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ มีคำหนึ่งที่คนสำเร็จมักพูดกันว่า เราควบคุมเวลาไม่ได้ แต่เราควบคุมการใช้เวลาของเราได้ และสิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนทั่วไปคือ ความตั้งใจที่แน่วแน่ และวินัยในการใช้เวลานั่นเอง ลองดูตัวอย่างของอีลอน มัสก์ในวัยเด็ก เขาเคยใช้เวลาวันละสิบชั่วโมงในการอ่านหนังสือ อ่านหมดทั้งห้องสมุดของเมืองที่เขาอยู่ และยังลงมือเขียนโค้ดเกมแรกของตัวเอง ตอนอายุแค่ สิบสอง ปี เขาไม่ได้รอให้มีใครมาสอน ไม่ได้รอให้โตพอ หรือมีทุนพอ แต่ใช้เวลาทุกนาที เรียนรู้สิ่งที่สนใจ และลงมือทำด้วยตัวเอง จากเด็กธรรมดา ที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยในเทคโนโลยีหรือธุรกิจ เขากลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์และผู้ประกอบการ ที่เปลี่ยนโลกด้วย SpaceX และ Tesla เพราะเขาไม่เคยปล่อยให้เวลา ไหลผ่านไปอย่างไร้ทิศทาง ความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย จึงไม่ใช่เรื่องของโชค หรือพรสวรรค์ แต่คือการใช้เวลาที่มีอย่างมีเป้าหมาย และกล้าที่จะเริ่มต้นแม้ยังไม่พร้อม คนที่ประสบความสำเร็จเร็ว จึงไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขาใช้เวลาในแบบที่คนอื่นยังไม่กล้าใช้ และไม่เคยใช้ข้ออ้าง บังหน้าการไม่ลงมือทำเลยแม้แต่ครั้งเดียว สอง กล้าทำก่อนเก่ง ไม่กลัวล้มเหลวเรียนรู้และลุกได้ไว หนึ่งในความลับที่แทบทุกคนที่ประสบความสำเร็จเร็วมีเหมือนกัน คือพวกเขาไม่รอให้พร้อมก่อนจะเริ่ม และไม่กลัวที่จะผิดพลาด พวกเขาไม่ได้รู้ทุกอย่างก่อนจะเริ่มต้น ไม่ได้เก่งที่สุดในสนาม แต่เลือกจะกระโดดลงไปก่อน แล้วเรียนรู้ให้ไวที่สุด เท่าที่จะทำได้ ในขณะวิ่งอยู่ ความกล้าในการทำก่อนเก่งนั้น ไม่ได้มาจากความมั่นใจล้นเหลือ แต่มาจากความเข้าใจลึกๆว่า ถ้ารอให้เก่งก่อนเริ่ม เราอาจจะไม่ได้เริ่มเลยก็ได้ ในทางกลับกัน คนทั่วไป มักติดอยู่ในวังวนของการเตรียมตัว เตรียมแผน เตรียมความรู้ โดยหวังว่าวันหนึ่ง จะถึงจุดที่พร้อมพอจะเริ่มต้นได้ ซึ่งวันนั้นก็มักจะไม่มีอยู่จริง ความกลัวที่จะล้มเหลวทำให้หลายคนไม่กล้าก้าวออกจากจุดเดิม และยิ่งไม่เริ่ม ก็ยิ่งไม่มีโอกาสจะล้มเพื่อเรียนรู้ หรือปรับตัวเพื่อพัฒนา ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จไว จะมีทัศนคติที่ต่างออกไป พวกเขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่กลับมองว่าความล้มเหลว เป็นบทเรียนที่เร็วที่สุด และถูกต้องที่สุด เพราะไม่มีทฤษฎีไหน สอนเราได้ดีเท่ากับการลงมือทำจริง พวกเขาล้มได้ไว และลุกได้ไว ไม่มัวจมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือเสียหน้า แต่ใช้ความล้มเหลว เป็นเชื้อเพลิงในการเติบโตอย่างแท้จริง ลองดูตัวอย่างของมิสเตอร์บีสหรือจิมมี่ ดอนนัลด์สัน ยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลก เขาเริ่มต้นทำคลิปตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ตอนนั้นคลิปของเขาไม่ได้มีคุณภาพดีอะไรเลย ใช้กล้องธรรมดา พูดก็ตะกุกตะกัก ไม่มีคนดูมากนัก แต่เขาทำต่ออย่างบ้าคลั่ง ลองผิดลองถูกกับการตั้งชื่อคลิป การตัดต่อ การเล่าเรื่อง ใช้เวลาศึกษาอัลกอริทึมของ YouTube วันละหลายชั่วโมง สังเกตรายละเอียดทุกอย่าง เพื่อพัฒนา จิมมี่เคยพูดไว้ว่า เขาไม่เคยคิดว่าเขาเก่งเลยในช่วงแรก แต่เขาเลือกที่จะเริ่ม และตั้งใจจะทำให้ดีขึ้นทุกวัน เขาสร้างทีมเพื่อนที่ช่วยกันวิเคราะห์คลิปทีละเฟรม และกล้าที่จะล้มซ้ำๆ เพื่อจะเข้าใจว่า อะไรที่ work และอะไรที่ควรเลิก วันนี้เขามียอดผู้ติดตามเกิน สองร้อยห้าสิบ ล้าน และมีอิทธิพลระดับโลก ในวงการคอนเทนต์ เพราะเขากล้าทำก่อนเก่ง และไม่กลัวล้ม มากกว่าคนส่วนใหญ่ ที่ยังรอเวลา สิ่งที่เราเห็นจากเขา ไม่ใช่ความโชคดี แต่คือความกล้าในการลุย ทั้งที่ยังไม่แน่ใจ กล้าโพสต์คลิปที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ และพร้อมรับคำวิจารณ์ เพื่อเติบโต พลังของการกล้าทำก่อนเก่ง จึงไม่ได้อยู่ที่ทำได้ดีแค่ไหนในตอนเริ่มต้น แต่อยู่ที่จะดีขึ้นได้แค่ไหน ถ้าทำต่อเนื่องจริงจัง โดยไม่หยุดเพราะความกลัว เพราะฉะนั้นความสำเร็จไว ไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากความกล้าก้าวแรก และยอมรับการล้ม แบบเปิดใจเต็มร้อย ยิ่งล้มไว ยิ่งเรียนรู้ไว และยิ่งโตไว คนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย จึงไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่พลาดเป็น และใช้มัน อย่างชาญฉลาดที่สุด ข้อ สาม ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายชัดเจน การมีเป้าหมายชัดเจน คือรากฐานของความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต มันคือจุดตั้งต้น ที่ทำให้เรามีพลังในการตื่นขึ้นมาทุกเช้า มีทิศทางในการใช้เวลา และมีเหตุผลที่จะอดทน ในวันที่เหนื่อยที่สุด เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยากได้ แต่คือภาพที่ชัดเจน ของชีวิตที่เราต้องการจะสร้าง และเมื่อภาพนั้นชัดมากพอ มันจะกลายเป็นเข็มทิศภายใน ที่พาเราไปในทุกการตัดสินใจ ทุกการเลือกทาง และทุกการลงมือทำ คนที่มีเป้าหมายชัดเจน มักจะมีแนวโน้มที่จะจัดการพลังชีวิตได้ดีขึ้น เพราะเขารู้ว่าทำไมเขาต้องทำสิ่งต่างๆ แม้บางอย่างจะยาก หรือใช้เวลานาน เขาก็จะทำ เพราะรู้ว่ามันพาไปใกล้เป้าหมาย ในขณะที่คนที่ไม่มีเป้าหมายชัด มักจะเคลื่อนไหวแบบไม่มีทิศทาง ใช้ชีวิตแบบตามน้ำ หรือไปเรื่อยๆ ซึ่งฟังดูเหมือนไม่มีอะไรผิด แต่ในระยะยาว มันนำไปสู่ความรู้สึกหลงทาง เบื่อหน่าย และไร้พลัง เพราะไม่มีสิ่งไหน ที่ทำแล้วรู้สึกว่ามีคุณค่าจริง เมื่อมีเป้าหมายชัดเจน สมองจะเริ่มกรองข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอย่างอัตโนมัติ เราจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม เราจะกล้าเข้าไปขอคำแนะนำจากคนที่เคยไปถึงจุดนั้น และเราจะใช้เวลาทุกวัน ไปกับการลงมือ แม้ทีละน้อยเพราะเรารู้ว่ามันมีความหมาย ความแตกต่างระหว่างคนมีเป้าหมายชัดเจนกับคนไม่มี ไม่ใช่แค่ความคิด แต่คือพลังที่ส่งออกมาจากการกระทำ คนมีเป้าหมาย มักจะเดินไว ตัดสินใจเด็ดขาด และมีแรงฮึด แม้ล้มก็ลุกเร็ว เพราะเขาไม่ได้ล้มเพราะหลงทาง แต่ล้มระหว่างเดินไปยังสิ่งที่เขาอยากได้ การไม่มีเป้าหมาย ก็เหมือนการล่องเรือในทะเล โดยไม่มีทิศทาง อาจแล่นไปได้ไกลในบางช่วง แต่อาจไปไม่ถึงฝั่งเลยก็ได้ หรืออาจวนกลับมาอยู่ที่เดิม โดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจน มักรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็ว แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีความฝัน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องเลย กับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งต่างจากคนมีเป้าหมาย ที่แม้จะเริ่มจากจุดเล็กๆ แต่ทุกการกระทำล้วนเป็นก้าวที่พาเข้าใกล้ฝัน อย่างมีทิศทาง คำกล่าวที่ว่า ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน งานก็สำเร็จไปแล้วครึ่งทาง นั้นจริงกว่าที่คิด เพราะเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปไหน ต่อให้เส้นทางยาก เราก็หาวิธีไปถึงจนได้ ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าอยากไปที่ไหน ต่อให้มีเครื่องมือดีแค่ไหน เราก็ใช้มันไม่ได้เต็มที่ เป้าหมายคือแสงนำทาง ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่เพื่อให้เรารู้ว่า ทุกย่างก้าวที่ยากนั้นมีความหมาย สมมุติว่ามีเด็กสองคน เรียนอยู่มัธยมคนละโรงเรียน เด็กคนแรกชื่อบอล เขามีเป้าหมายชัดเจน ว่าอยากเป็นนักออกแบบเกมระดับโลก ตั้งแต่ม.ต้น เขาหาเวลาเรียน coding เองผ่าน YouTube ลองเขียนเกมง่ายๆด้วยภาษา Python แม้ไม่มีใครบอกว่าเขาควรเริ่มยังไง และยังไม่มีใครชมในช่วงแรกๆ เขาก็ไม่หยุด เขาใช้เวลาหลังเลิกเรียน ไปกับการดูคลิปนักพัฒนาเกม ศึกษาการใช้ Unity และเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก เขาไม่ได้มีอุปกรณ์หรูๆ แค่คอมธรรมดากับอินเทอร์เน็ต ก็เพียงพอ เพราะเขารู้ว่า ทุกนาทีที่เขาใช้กับสิ่งนี้ คือการเข้าใกล้ฝันของเขา ในขณะที่เด็กอีกคนชื่อแทน เขาไม่มีเป้าหมายชัดเจน ใช้ชีวิตแบบอยากทำอะไรก็ทำ เล่นเกมก็เล่น เรียนก็ตั้งใจบ้างบางวิชา ว่างก็ออกไปเที่ยวบ้างตามเพื่อน เขาไม่เคยคิดว่าอยากเป็นอะไรในอนาคต และไม่รู้ว่าควรพัฒนาทักษะอะไร ทำให้ถึงแม้จะมีศักยภาพเท่ากัน แต่ผ่านไปไม่กี่ปี บอลก็มีผลงานเกมเล็กๆของตัวเอง มีคนรู้จักในวงการเริ่มสนใจ และได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ในสายที่เขารัก ในขณะที่แทน เริ่มรู้สึกว่าเพื่อนๆไปไกลกันหมดแล้ว แต่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าชอบอะไร เรื่องนี้ไม่ได้จะบอกว่าแทนแย่กว่า แต่สะท้อนให้เห็นว่า แค่มีเป้าหมายชัดเจนเพียงอย่างเดียว ก็ทำให้ความมุ่งมั่น การจัดลำดับความสำคัญ และการใช้เวลา แตกต่างกันชัดเจนอย่างสิ้นเชิง และความสำเร็จก็ไม่ใช่สิ่งลึกลับเลย มันแค่มาจากการใช้ชีวิต โดยมีภาพที่ชัดเจนอยู่ในใจ และกล้าเดินตามภาพนั้น อย่างต่อเนื่องเท่านั้นเอง สี่. เรียนรู้จากคนที่สำเร็จมาก่อน การเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อน คือหนึ่งในทางลัดที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาตัวเอง เพราะมันช่วยให้เราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกทุกอย่างด้วยตัวเอง และไม่ต้องพลาดซ้ำในจุดที่คนอื่นเคยล้มมาแล้ว ถ้าเป้าหมายของเราคือการเดินขึ้นเขาลูกใหญ่ การเรียนรู้จากคนที่เคยปีนเขาลูกนั้นมาก่อน คือการได้แผนที่ เส้นทางลัด และคำเตือนถึงอันตราย ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทาง มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เหนื่อยหรือล้มบ้าง แต่เราจะไม่ล้ม เพราะเรื่องเดิมๆ ที่คนอื่นเคยล้มมาแล้ว หลายคนเข้าใจผิดว่า การเรียนรู้จากคนที่สำเร็จ คือการเลียนแบบ หรือก๊อปปี้ทุกอย่างเหมือนกันหมด ซึ่งไม่จริง เพราะการเรียนรู้จริงๆ คือการเข้าใจว่าคนคนนั้นคิดยังไง มองโลกยังไง ตัดสินใจยังไงในสถานการณ์ยากๆ และเอาแนวคิดเหล่านั้น มาปรับใช้ในแบบของตัวเอง ไม่ใช่การลอกพฤติกรรม หรือลอกผลงานมาทั้งดุน เช่นถ้าเราศึกษาว่าสตีฟ จ็อบส์ใส่เสื้อคอเต่าทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อแบบเดียวกัน เพื่อจะประสบความสำเร็จเหมือนเขา แต่เราควรเข้าใจว่าทำไมเขาจึงเลือกลดเรื่องต้องตัดสินใจเล็กๆ เพื่อเก็บพลังสมอง ไว้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่สำคัญกว่า แล้วเอาหลักคิดแบบนั้น มาใช้กับชีวิตของตัวเอง เช่นการวางแผนการกินล่วงหน้า หรือจัดลำดับงานประจำวันให้ชัด เพื่อลดความล้าในการตัดสินใจจุกจิก การเรียนรู้ที่ดี ควรมีทั้งการดูว่าเขาทำอะไร และการเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะพฤติกรรมอาจเหมือนกันได้ แต่แนวคิดเบื้องหลัง ต่างหากที่เป็นของมีค่าที่สุด และเมื่อเราเข้าใจแนวคิดนั้น เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิต ในแบบของเราเอง และสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ได้ ไม่ใช่แค่ลอกเลียนแบบ บางครั้งสิ่งที่เราควรเรียนรู้มากที่สุด ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเขา แต่คือวิธีที่เขาลุกขึ้นมาจากความล้มเหลว เพราะนั่นคือจุดที่แสดงให้เห็น ความคิด ความกล้า และทัศนคติที่แท้จริงของคนที่สำเร็จ เช่นนักธุรกิจระดับโลกหลายคน มีประวัติล้มละลายมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขากลับมายืนได้อีกครั้ง คือการมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป พวกเขาไม่ได้กลัวล้มอีก แต่ใช้ประสบการณ์นั้น เป็นเหมือนเกราะที่ทำให้การตัดสินใจในอนาคต แม่นยำขึ้นและมั่นคงกว่าเดิม ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัด คือการที่ประเทศจีน เรียนรู้จากบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก ที่เข้าไปลงทุนในประเทศ เมื่อบริษัทตะวันตกนำเทคโนโลยีเข้าไป จีนไม่ได้หยุดแค่การก๊อปปี้สินค้า แต่ใช้เวลาศึกษาระบบภายใน กระบวนการผลิต วิธีบริหาร และต่อยอดสร้างเวอร์ชั่นของตัวเอง ที่ราคาถูกกว่า แต่คุณภาพดีขึ้นในหลายจุด แม้ในช่วงแรกหลายคนจะมองว่า เป็นแค่ประเทศที่ลอกเลียนแบบ แต่วันนี้ จีนกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีหลายด้าน เพราะเขาไม่ได้หยุดแค่เลียนแบบ แต่พัฒนาเพิ่มเสมอ นี่คือภาพสะท้อนของการเรียนรู้แบบลึกซึ้ง ไม่ใช่การเลียนแบบแบบตื้นๆ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้จากคนที่สำเร็จ ไม่ใช่การเดินตามรอยแบบไม่คิด แต่คือการขี่บ่าคนที่เคยผ่านมาก่อน แล้วมองไกลออกไปอีก การเรียนรู้ที่แท้จริง จะช่วยเราย่นระยะเวลา หลีกเลี่ยงความพลาดซ้ำ และเสริมความมั่นใจ ในเวลาที่เรากำลังจะล้ม เพราะเราเห็นแล้วว่า คนที่สำเร็จในวันนี้ ก็เคยล้มอย่างหนักมาก่อน แต่สิ่งที่พวกเขาทำต่างออกไปคือ เขาลุกได้และลุกไว เพราะเขาเรียนรู้จากทุกครั้งที่ล้ม ไม่ใช่แค่ให้เวลาผ่านไปเฉยๆ ใครที่เริ่มจากศูนย์ แล้วได้แรงบันดาลใจ จากคนที่ไปไกลกว่าเรา อย่าหยุดแค่ชื่นชม แต่ให้ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง และจะเอาสิ่งนั้นมาสร้างเส้นทางของเราให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง นั่นแหละ คือการเรียนรู้ที่ทำให้เรากลายเป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ไม่ใช่ใครคนอื่น ที่เราอยากเลียนแบบ ห้า เชื่อในตัวเองมากพอที่จะไม่หยุดเดิน การเชื่อในตัวเอง มากพอที่จะไม่หยุดเดิน คือหัวใจสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะพวกเขาไม่รอให้โลกมารับรองว่าดีพอ ไม่รอให้ใครมาให้ไฟเขียวก่อนเริ่ม พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น แม้คนอื่นจะยังมองไม่เห็น เชื่อในพลังเล็กๆที่มีอยู่ แม้จะยังไม่เก่งพอ หรือพร้อมพอ ในสายตาใครก็ตาม ความเชื่อนี้ไม่ใช่สิ่งที่มีติดตัวมาแต่กำเนิด แต่มักจะค่อยๆถูกปลูกขึ้น จากการเริ่มลงมือทำทีละก้าว เห็นตัวเองผ่านช่วงเวลาที่ยาก แล้วยังยืนอยู่ได้ นั่นแหละคือเชื้อเพลิงของความเชื่อมั่น คนที่ประสบความสำเร็จไว มักต้องเผชิญกับความไม่มั่นใจเร็วกว่าใคร เพราะพวกเขาเริ่มเร็วกว่าคนอื่น ความท้าทายจึงมาไว เจ็บไว ผิดหวังไว แต่เพราะพวกเขาเลือกจะไม่หยุดเดินต่อ จึงทำให้ผลลัพธ์มาถึงเร็วกว่าเช่นกัน พวกเขาอาจไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองทุกวัน แต่มั่นใจว่าตัวเองจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาไม่ได้เดินเพราะมั่นใจเสมอ แต่เพราะรู้ว่า ยิ่งหยุด ยิ่งห่างจากสิ่งที่ฝันไว้มากขึ้นไปทุกที หากวันนี้คุณยังไม่สามารถเชื่อในตัวเองได้พอ อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่ายังไม่ดีพอ เพราะความเชื่อในตัวเอง ไม่ได้เกิดจากคำพูดปลอบใจ แต่มาจากการได้เห็นตัวเอง ลุกขึ้นมาทำในวันที่ไม่ไหวจริงๆ ลองมองย้อนกลับไปดู ในช่วงที่เคยเหนื่อย แล้วคุณยังอยู่รอดมาได้ ลองนึกถึงสิ่งที่เคยคิดว่าจะผ่านไม่ได้ แล้วสุดท้ายคุณก็ผ่านมาแล้ว ความเชื่อมั่นนั้น ค่อยๆสร้างได้ จากการเห็นตัวเองยังเดินอยู่ แม้ไม่มีแสงสว่างเลยก็ตาม ในวันที่คุณรู้สึกว่า สิ่งที่ทำไม่เป็นไปตามหวัง เหมือนทุกอย่างยังห่างจากเป้าหมาย ขอให้คุณอย่าเพิ่งตัดสิน ความล้มเหลวในวันนี้ ว่าเป็นบทสรุปสุดท้าย เพราะบ่อยครั้งมาก ที่ความสำเร็จเริ่มต้นขึ้น จากจุดที่เราคิดว่าจะเลิกนี่แหละ ทุกคนที่คุณชื่นชม ต่างก็เคยมีช่วงเวลาที่คิดจะล้มเลิก เหมือนกันทั้งนั้น ในวันที่คุณอยากเลิก อยากให้คุณจำคำนี้ไว้ ความเชื่อมั่น ไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากความกล้าที่จะยังเดินต่อ ในวันที่ยังไม่เก่ง ความสำเร็จไม่ได้มาหลังจากคุณมั่นใจ แต่มันมาหลังจากคุณเลือกจะไม่ยอมแพ้ ในวันที่มันยากมันท้อ อยากให้คุณหยุด แล้วพูดกับตัวเองว่า ยังไม่ต้องไปถึงปลายทางวันนี้ก็ได้ แค่ไม่หันหลังกลับก็พอแล้ว เพราะคนที่สำเร็จไว ไม่ได้ชนะเพราะโชค แต่เพราะเขาเชื่อในตัวเองมากพอ ที่จะเดินผ่านช่วงเวลาที่อยากเลิก ให้ได้เสมอ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆก็ตาม แต่ก้าวนั้น มันสำคัญเสมอ และมันพาคุณไปไกล กว่าที่คุณคิดมากนัก หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ